สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเมล็ดพันธุ์ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่จัดเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีลักษณะของผลจะมีสีแดงเรียวเล็ก คล้ายกับมะเขือเทศราชินี สำหรับรสชาติผลสุกจะมี ออกความนุ่มลิ้น แต่ถ้ายังไม่สุกมากนักจะมีรสเปรี้ยวจัด เข็ดฟัน มีธาตุอาหาร มีธาตุเหล็กและวิตามินซีสูง เมื่อกินเข้าไปแล้วจะมียางเหนียวๆฝาดคอ ซึ่งเป็นผลไม้ในวรรณคดีอีกด้วยนะครับ อยู่ในเรื่องของ พระรถเมลีนาง12 ใครที่เคยอ่านก็พอจะทราบดีนะครับ ลักษณะลำต้น ต้นจะมีหนาม หลายคนที่ไม่รู้ ประโยชน์หรือว่าสรรพคุณก็อาจจะมองข้าม เพราะว่าค่อนข้าง รับประทานยากบางคนไม่ชอบรสเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดรู้สรรพคุณแล้วก็อาจจะอึ้งก็ได้นะครับสำหรับคนโบราณแล้ว ผลไม้ชนิดนี้ถือว่ามีคุณประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะมีฤทธิ์เป็นยาสมุนไพร ซึ่งสรรพคุณที่มีความหลากหลาย ในการช่วยซ่อมแซมร่างกายช่วยรักษาโรค ได้หลายๆโรคด้วยนะครับสำหรับวิธีกิน ก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วรับประทานกันสดๆได้เลยครับ นอกจากนี้ ส่วนอื่นๆของ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราก ส่วนใบ ส่วนยอดอ่อน เมล็ด และแก่นก็ล้วนแต่มีสรรพคุณทางยากันทั้งสิ้นครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งยางก็ช่วยในการสมานแผลได้นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะมีทุกส่วนที่มีประโยชน์เลยทีเดียว แล้วเราจะไม่เรียกหนามแดงว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยซ่อมร่างกาย ได้อย่างไร สำหรับผู้ที่รับประทานเข้าไปแล้วประมาณ 10 นาทีถ้ารู้สึก แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ก็แสดงว่าคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจโตครับ ควรรับประทานวันละประมาณ 1 ผลเพื่อให้ร่างกายปรับสภาพก่อน จนเกิดความเคยชิน เมื่อไม่มีอาการแล้วค่อยเพิ่มปริมาณเป็น 5 ผล 10 ผลขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ โดยหญิงชายกินได้โรคภัยก็จะช่วยลดบรรเทาอาการดีขึ้นนะ สำหรับหญิงมีครรภ์ ห้ามรับประทานนะครับ มาดูประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่บ้างครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ จึงช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอย โดยในการรับประทานผลนะ 2. เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกาย 3. มีส่วนช่วยใน การลดความอ้วนทำให้รูปร่างดี 4. ช่วยขยายหลอดเลือดป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้นะครับ 5. มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง 6. มีธาตุเหล็กในผล มีส่วนช่วยในการรักษาโรคเบาหวานได้ด้วย 7. มีส่วนช่วยรักษา โรคโลหิตจาง 8. ช่วยในการรักษาโรคถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่ได้ดีมากนะครับ 9. ช่วยรักษาโรคไต 10. ช่วยบรรเทาอาการของโรคตับอย่าง เช่นโรคตับแข็ง 11. ช่วยรักษาโรคเกาต์ 12. ช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคไทรอยด์ 13. มีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือเท้าชาได้ครับ 14. ช่วยขับเสมหะ 15. ช่วยในการขับปัสสาวะ และช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อต่างๆ 16. ใช้พอกตับเป็นพิษได้ด้วยนะครับ 17. ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อได้นะครับ ก็ขอฝากติดตามช่องเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจให้นำเรื่องราวของ สมุนไพร มาให้ทุกท่านได้ชม อีกครั้งขอบคุณครับ